คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า แมว สัตว์เลี้ยงที่เราคุ้นตากันดี เกิดมาบนโลกใบนี้นานเป็น10 ล้านปีมาแล้วโอ้โห แถมเจ้าเหมียวยังมีอิทธิพลแทรกซึมเข้ามาในชีวิตคนเรามากมายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับแน่นอนฮะเราสองคนพาคุณมาอยู่ต่างจังหวัดอีกแล้วนะแต่คราวนี้เราออกมาไม่ไกลกรุงเทพสักเท่าไหร่ครับเรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามในอำเภออัมพวาฮะ
ครับผม ใช่
ก็วันนี้เราพามาดูสัตว์อีกเหมือนกันนะครับถ้าจำได้เมื่อปีที่แล้วครับเราพาคุณผู้ชมไปดูสุนัขพันธุ์ไทยมา
ครับผม อืม ครับผม
เพื่อไม่ให้น้อยหน้าเราเลยพาคุณผู้ชมมาดูแมวไทยโบราณครับ
นั่นนอกจากนั้นเรายังมีนะครับเซียนแมวเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าใครว่าเซียนแล้วมาเจอเขาเนี่ยอาจจะหนาวได้
ครับ ครับ <laughs> เพราะเขาคือเซียนตัวจริง
ใช่เขาเซียนจริงที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ทุกอย่างเกี่ยวกับแมวนะครับแล้วก็แมวไทยเนี่ยเอาจริงหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในวันนี้ครับ
ลุงปีชาป่ะครับ
ใช่ปะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเห็นลุงเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้จริงๆคุณลุงปีชาทำอาชีพอะไรครับ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วครับเพราะว่าทำไม่ไหวทำส่วนทำอะไรผมก็ไม่ได้ทำนะก็เลี้ยงแมวเล่น
เลี้ยงแต่แมวอย่างเดียว
ครับผม
สนุก
แมวที่คุณลุงเลี้ยงนี่เป็นแมวไทยหมดเลยหรือเปล่าครับ
ที่ผมเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแมวไทยทั้งหมดเพราะว่าผมกลัวว่าคนไทยจะไม่รู้จักแมวไทยต่อไปจะเลี้ยงแมวไทยสักตัวต้องสั่งจากชาวต่างประเทศ
ครับ
เพราะนั้นผมก็อนุรักษ์แมวไทยไว้ให้ลูกหลานคนไทยได้รู้จักว่ารูปร่างหน้าตาแมวไทยมันเป็นยังไง
ที่แปลกมากคือลุงขังกรงหมดทุกตัวเลยเป็นเพราะว่าอะไรครับ
มันเยอะเนาะ
การทำแมวพันธุ์แท้เพชรดีกรีนี่นะฮะเราจำเป็นจะต้องขังกรงถ้าไม่ขังกรงมันก็ผสมกันเละเทะไปหมดเลย
อ๋อก็จะเสียสายพันธุ์อะไร
อ๋อมั่วสายพันธุ์
ครับ
อย่างนี้
แมวไทยเนี่ยต้องทำประวัติเพชรดีกรีตัวนี้ชื่อนี้พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดมันชื่ออะไร
ตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่มีกี่สายพันธุ์นะครับ
ผมรวบรวมแมวไทยหลงเหลือทั่วโลก4 สายพันธุ์
แล้วจริงๆแล้วมันมีกี่สายพันธุ์นะครับ
อืม ครับผม
ตามหลักฐานที่บันทึกในสมุดข่อยโบราณนะฮะ
ครับ
ครับ
23ถ้าเป็นแมวร้ายให้โทษห้ามเลี้ยงในบ้าน6 ชนิดถ้าเกิดเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะเกิดสิ่งเลวร้ายภายในบ้านเนี่ยรูปร่างลักษณะนี้นะเรียกแมวเหน็บเสนียด
กัด
คือมันทำไมมันถึง เขาถึงมองให้มันว่ามันให้โทษนะฮะ
รูปร่างมาอัปลักษณ์ครับเขามีแมวกอบเพลิงแมวหินโทษแมวปีศาจแมวพันพยัคฆ์หรือลายเสือ
ทำไมถึงต้องชื่อแมวปีศาจ
ครับผม
เนี่ยเวลามันมีลูกมันจะกินลูกหมดเลยแมวธรรมดาเนี่ยมันจะรักลูกมันมากไหมอันนี้ลูกออกมามากินในสมุดข่อยเขียนไว้ว่าถ้าใครมีแมวลักษณะนี้ให้เอาไปปล่อยป่าหลักฐานสมุดข่อยเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเขียนเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ในวังเขาเขียนแล้วก็ออกมาชาวบ้านพอมาเห็นอย่างนี้ก็เชื่อก็เลยเอาแมวไปปล่อยป่าหมดก็สูญพันธุ์ไป
ครับผม ความเชื่อนะ ตอนนี้ก็ที่สูญพันธุ์ไปแล้วฮะ
ครับ
แต่อันนี้เป็นแมวมงคล
ครับแมวมงคลที่เลี้ยงอยู่ในวังสมัยโบราณสาเหตุที่แมวมงคลที่เลี้ยงกันอยู่ในวังสูญพันธุ์เมื่อปี 2310 ที่เสียกรุงศรีอยุธยาชนะสงครามก็เก็บทรัพย์สินข้าวของทองหยองก็ไปเห็นแมวไทยในวังเนี่ยสวยงามมาก17ชนิดแล้วก็ทราบจากเฉลยทราบว่าในวังซื้อตัวละแสนตำลึงทองพม่าก็คิดว่าเป็นทรัพย์สินชนิดหนึ่ง
ครับ
อื
ก็เลยให้เฉลยนำแมว17ชนิดในวังไปพม่าด้วยเป็นสาเหตุการสูญพันธุ์ของแมวไทย
ม
ในฐานะที่ลุงเชี่ยวชาญเรื่องแมวไอ้ย้อมแมวนี่มาจากไหนครับ
สมัยโบราณนี่คนโบราณจะเก่งมากนะครับรู้จักวิธีการทำสีขึ้นมาแล้วสมมติว่ารัตนกำพลเนี่ย
ครับ
มันเป็นแมวขาว
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาสีดำมาคั่นตรงนี้ครับแล้วไปขายได้แสนตะลึงทองมันเป็นที่มาของการย้อมแมวขายแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เอาหลักการย้อมแมวมาใช้กันอีกแล้วผมไปตัดสินการประกวดแมวผมก็ไปเจอว่าแมวนี่ย้อมสีแต่ทีนี้เราจะบอกว่าแมวตัวนี้ย้อมสีโดยไม่ให้รางวัลเขาไม่ได้ เราไม่มีเครื่องมืออะไรที่ไปยืนยันว่าตัวนี้ย้อมสีต้องให้รางวัลเขา
คราวหลังลุงก็พกทินเนอร์ไปสิทินเนอร์เนี่ย
เออ
รูปอ่าวสีติดเนี่ย
หลุดเลย
และสาเหตุที่ว่าแมวไทยที่หลงเหลืออยู่สี่สายเนี่ยนะครับ มีวิเชียรมาศนี่นะครับ
ทำไมต้องขังไว้อย่างนั้นนะครับ
เขาให้นมลูกอ่อนอยู่ไง
โอ้ยลูกเต็มเลยอ่ะ
อืม เออ
โอ้ยลูกแมวน่ารัก
หลังจากที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมเด็จพุทธาจารย์นวมพุทธสโลท่านก็ไปเที่ยวในวังกรุงศรีอยุธยามันก็เป็นวังร้างอ่ะ แล้วท่านก็ไปดูไปเจอสมุดข่อยเนี่ยไม่ถูกเผาแล้วท่านก็ไปเห็นแมววิเชียรมาศซึ่งเจ้าของถูกฆ่าตายแล้วตกใจการลบราฆ่าฟันก็เข้าใกล้ไม่ได้จับก็ไม่ได้ครับแล้วท่านก็เลยเอาสมุดข่อยเนี่ยกลับมากรุงธนแล้วก็หาคนไปช่วยกันดักจับแมวที่หลงเหลืออยู่ในวังทีนี้บังเอิญมันได้ตัวผู้ตัวเมียท่านก็เอามาอนุรักษ์ไว้ที่วัดอนงคารามเป็นอันว่าได้วิเชียรมาศกลับมาหนึ่งสายพอรัชกาลที่5เห็นว่าแมวไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาติสามารถที่จะทำให้ประเทศต่างๆรู้จักประเทศไทยดีก็เลยเอาแมวเนี่ยให้ประเทศ
ให้พระราชาคันตุกะทั้งหลายที่มา
ใช่มา
ค่ะ
เยี่ยมใช่ไหมครับ
ทีนี้วิเชียรมาศเนี่ยที่รัชกาลที่5ให้อังกฤษ 2433 มอบให้กงสุลอังกฤษตอนลากลับพอรุ่งขึ้นอีกปีมันมีเหตุการณ์พิเศษครับที่เมืองคริสตัลพาเลซของอังกฤษ
ครับผม
จัดประกวดแมวโลกมีแมวส่ง170ตัวทั่วโลกนะแมว2ตัวที่รัชกาลที่5ให้กงสุลไปนะถูกส่งเข้าประกวดในงานนั้นมันชนะการประกวดแมวโลก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มา 2471 ก็มีการรวมตัวกันครับจัดตั้งเป็นสมาคมแมวไทยแห่งจักรวรรดิอังกฤษแล้วก็นำแมวไทยวิเชียรมาศเนี่ยจดทะเบียนเป็นสัตว์พันธุ์แท้ของโลกตั้งชื่อว่าไซมิสแคทแล้ว
จุดเด่นของไอ้ตัวนี้มันคืออะไรบ้างครับ
ก็มีลำตัวขาวนวลแล้วมีตำแหน่งแต้มสีน้ำตาลไหม้9ตำแหน่ง1หน้า2หู
อืม
4เท้า
ขาวหาง
ที่ห่างและที่อวัยวะเพศครับมีตาสดใสเหมือนตาฝรั่ง
<laughs> มันมอง
ตาสีเหมือนฝรั่งเลย ตาสีฟ้า
แล้วปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับว่าแมวไทยเป็นแมวที่ฉลาด แล้วก็สวยสง่าที่สุดของโลก นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับสายพันธุ์นี้นะมันก็สูญพันธุ์ไป
ครับ
ที่พม่าเอาไปแล้วล่ะทีนี้มาพบใหม่อีกครั้งหนึ่งในป่าเมืองพิมายครับที่เขาบันทึกไว้ในสมุดข่อยเขียนว่ามาเลสหรือดอกเหลาแต่ทีนี้ได้มาใหม่ก็เลยมาเรียกแมวสีสวาดเพราะสีของคนเนี่ยมันเหมือนเม็ดผลไม้ชนิดหนึ่งสีสวาดทีนี้มาที่เขาดินวนาเขาจัดประกวดแมวด้วยรัชกาลที่5ก็เสด็จ ทอดพระเนตรแมวก็ไปเห็นแมวสีสวาดสวยท่านก็ถามว่าแมวนี่มาจากไหนก็มีคนบอกว่ามาจากโคราชตั้งแต่นั้นมาก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
แมวโคราชลักษณะเด่นของมันก็คือจะมีสีสว่างใช่ไหมครับ
แมว ครับ
ครับสีสวาดตั้งแต่เกิดยันตายไม่มีขนสีอื่นแซม